สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว ท่องเที่ยวเจ๊งแรงงานซวยเพราะประธานมวยลาวคนเดียว ยังเป็นกระแสดราม่าต่อเนื่องสำหรับประธานมวยลาวที่เคยออกมาแถลงการณ์ตำหนิสหพันธ์มวยไทยนานาชาติและยืนยันว่ามวยไทยลอกเลียนแบบกุนขแมร์ ต่อมาได้มีเน็ตไอดอลลาวชื่อดังได้โพสต์เฟซบุ๊กตำหนิและเรียกร้องให้ประธานมวยลาวลาออก ซึ่งมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ทำไมไม่อยู่เฉยๆไปยุ่งเรื่องของเขาทำไมรู้ไหมคนไทยไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนลามปามเป็นปัญหาระดับชาติ นักท่องเที่ยวไทยไม่มาลาวแรงงานลาวในไทยหลายแสนคนก็ลำบากไปด้วย โคตรเสลอประธานมวยลาวควรลาออกไปซะ จากเฟซบุ๊ก Joseph Akaravong ก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ คนลาวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยตั้งหลายแสนคน คนไทยก็เป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่เข้าลาว ถ้าจะหาเรื่องกับคนไทยทีหลังก็ควรคำนึงถึงผลได้ผลเสียก่อนนะ อย่าโชว์โง่ให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ ท่านต่อไปครับ เพราะประธานมวยลาวที่ทำให้ประเทศลาวซวย ผู้ประกอบการไทยยกเลิกการนำเข้าแรงงานลาว และคนไทยก็ยกเลิกการมาเที่ยวในประเทศลาว ประเทศลาวเสียผลประโยชน์มหาศาลก็เพราะไอ้โง่ตัวนี้ตัวเดียว ท่านต่อไปครับ อยู่นิ่งๆเป็นกลางไม่เป็นใช่ไหม เพราะมีคนโง่อย่างคุณเป็นประธานมวยลาวจึงทำให้คนลาวเดือดร้อนกันทั้งประเทศ ควายล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมเลยนะสมองคุณ ลาออกไปซะหรือไม่ก็ขอโทษคนไทยเพื่อแสดงความรับผิดชอบ ท่านต่อไปครับ ประธานมวยลาวปากปีจอเป็นผู้นำองค์กรแต่พูดอะไรไม่ใช้สมองคิด ท่องเที่ยวลาวพังผู้ประกอบการในประเทศไทยยกเลิกการนำเข้าแรงงานลาว คนลาวต้องเดือดร้อนกันทั้งประเทศถามหน่อยคุณจะรับผิดชอบยังไง ท่านต่อไปครับ ตอนนักข่าวไทยพูดให้ประเทศลาวในทางลบคนลาวก็ไม่เคยออกมาเป็นเดือดเป็นร้อนแบบนี้ แล้วทำไมตอนนี้ถึงได้ออกมาเรียกร้องให้ประธานมวยลาว ขอโทษคนไทยหรือลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า ทุกครั้งที่นักข่าวไทยพูดพาดพิงประเทศลาวในทางลบและเกิดเป็นประเด็น ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องจริงก็ตามแต่เขาก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการขอโทษอย่างเป็นทางการ แล้วประธานมวยลาวล่ะรับผิดชอบอะไรบ้าง ท่านต่อไปครับ อยู่ดีไม่ว่าดีประธานมวยลาวหาเหาใส่หัวตัวเองแถมเหายังกระโดดใส่หัวคนลาวทั้งประเทศอีกด้วย สมองเท่าสมองกุ้งก็ยังอยากจะเป็นผู้นำองค์กร ลาออกไปซะให้คนที่มีวุฒิภาวะและความสามารถมาเป็นแทน ท่านต่อไปครับ ประธานมวยลาวโชว์โง่ทำตัวน่าอับอายบอกตรงๆตอนนี้อยากเปลี่ยนสัญชาติมาก สัญชาติไทยหรือสัญชาติไหนก็ได้ที่ไม่เป็นคอมมิวนิสต์ เบื่อไม่อยากทนอยู่กับระบอบนี้อีกต่อไปกบในกะลาไม่พัฒนา ท่านต่อไปครับ มันเป็นเวรกรรมอะไรของคนลาวที่มีผู้นำองค์กรห่วยๆแบบนี้ อยากโชว์วิสัยทัศน์ให้นานาประเทศได้เห็นว่าตัวเองเจ๋งและสุดยอดว่างั้นเถอะ แต่ขอโทษนะวิสัยทัศน์แบบนี้มันเหมือนคนที่เพิ่งออกจากถ้ำไม่เคยรับรู้ว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้ว ท่านต่อไปครับ ไม่แปลกที่ผู้นำองค์กรระดับสูงทุกองค์กรในประเทศลาวจะเป็นคนโง่และมีโลกทัศน์แคบแบบนี้ เพราะอดีตคนพวกนี้เป็นแค่ชาวไร่ชาวนาไม่มีความรู้ความสามารถ แต่เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการปฏิวัติลาวจึงได้เป็นใหญ่เป็นโต จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ก็เพราะอย่างนี้นี่ไงเวรกรรมถึงได้ตกมาถึงลูกหลานลาว เป็นอิสระจากฝรั่งเศสและอเมริกาแทนที่จะพัฒนาแต่กลับจมดิ่งหนักกว่าเดิม ซ้ำร้ายตอนนี้ยังเป็นเบี้ยล่างให้เขมรอีกด้วย จำเป็นไหมที่ประธานมวยลาวจะต้องเข้าข้างเขมร ท่านต่อไปครับ ถ้าจะเลือกข้างทำไมไม่เลือกประเทศที่เราอาศัยเขาได้อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชน นี่อะไรไปเลือกเขมรลำพังเขมรเองก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว โง่ดักดานลาออกไปซะอย่าอยู่ให้เป็นภาระประชาชนเลย ท่านต่อไปครับ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกับรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม หารือกับประธานมวยลาวตัวนี้แล้วหรือยังว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ต้องให้มันรับผิดชอบสมกับที่มันพูดไม่ใช้สมองคิด ท่านต่อไปครับ ทุกวันนี้ประธานมวยลาวมันยังกินอิ่มนอนหลับหรือไม่ หรือแค่เป็นตัวสร้างปัญหาแล้วลอยตัวอยู่เหนือปัญหาที่สร้างเอาไว้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็บอกเลยว่าทำตัวเลวได้ใจคนลาวทั้งประเทศจริงๆ ไม่ชื่นชมแต่ด่านะ ท่านต่อไปครับ ถ้าเรื่องนี้ประธานมวยลาวโง่ไม่ขอโทษคนไทยก็คงไม่จบ คนไทยอาจจะด่าในโซเชียลได้ไม่นานแต่ความรู้สึกที่มีต่อคนลาวจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน มันจะลามไปถึงการท่องเที่ยวลาวและแรงงานลาวที่คนไทยจะปฏิเสธ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า รู้ไหมตอนนี้การท่องเที่ยวลาวได้รับผลกระทบแล้ว จากที่คนไทยเคยเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของลาวตอนนี้หายเกือบหมดแทบจะไม่เหลือ ส่วนแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทยคงไม่ได้รับผลกระทบ แต่การนำเข้าใหม่คงถูกปฏิเสธ ท่านต่อไปครับ สมมุติว่าเรื่องนี้บานปลายถึงขั้นประเทศไทยยกเลิก เอ็ม โอ ยู แรงงานกับลาวและเขมร แล้วจะทำมาหากินกันยังไง อย่าคิดว่าประเทศไทยขาดแรงงานลาวและเขมรไม่ได้นะ แรงงานพม่าก็มีเยอะพร้อมที่จะทดแทน ท่านต่อไปครับ แนะนำคนเขมรที่ชอบพูดจาว่าร้ายคนไทยให้ออกจากและอย่าพึ่งพาประเทศไทย ด่าเขาแต่ก็ยังอาศัยพึ่งพาเขามันไม่มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะ แต่ถามหน่อยรัฐบาลเขมรมีปัญญาสร้างงานให้คุณทำไหม ไม่ได้เข้าข้างคนไทยแต่พูดเรื่องจริง ท่านต่อไปครับ รัฐบาลลาวเตรียมหางานในประเทศให้คนลาวทำแล้วหรือยัง และไปหานักท่องเที่ยวชาติอื่นมาทดแทนนักท่องเที่ยวไทยแล้วหรือยัง พังเพราะคนปากปีจอพูดไม่คิดมันคงภูมิใจที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศได้ขนาดนี้ ท่านต่อไปครับ วันนี้คงไม่มีเหตุผลใดๆที่จะให้ประธานมวยลาวคนนี้อยู่ในตำแหน่งอีกต่อไป เพราะมันสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างใหญ่หลวง คนลาวที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องมาซวยเพราะมัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ต้องไล่มันออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบแต่คิดว่ามันยังน้อยไปกับความผิดที่มันทำ อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าคนไทยจะกลับมาเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของลาว ทำไมคนลาวต้องประสบชะตากรรมแบบนี้ ท่านต่อไปครับ อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่เป็นหรือไงทำไมต้องแกว่งปากหาส้นเท้าด้วย มันจะไม่มีประเด็นและก่อให้เกิดความเสียหายขนาดนี้ถ้าส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันตามมารยาทโดยที่ไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ เวรกรรมแท้ๆที่มีประธานมวยลาวสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ ท่านต่อไปครับ คงสมใจปรารถนาประธานมวยลาวแล้วที่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ ท่องเที่ยวลาวพังแรงงานลาวในประเทศไทยซวย ตบมือสิคนลาวทั้งประเทศรออะไรตบให้ความโง่เขลาเบาปัญญาของประธานมวยลาวหน่อย ท่านต่อไปครับ ลาออกเถอะอย่าเป็นภาระวงการมวยลาวเลยนะ ถ้ายังอยู่รับรองวงการมวยลาวจะไม่พัฒนาแถมยังจะจมดิ่งลึกลงไปกว่านี้อีก ชกมวยไทยได้บ้านได้รถชกกุนขแมร์ได้แค่น้ำมันมวยขวดเดียว อย่าเอาอนาคตนักมวยลาวไปทิ้ง ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ ข่าวว่าตอนนี้มวยไทยได้บรรจุในยูโรเปียนเกมแล้วนะประธานมวยลาวรู้หรือยัง หัดไปดูโลกกว้างบ้างนะเผื่อสมองที่มีอันน้อยนิดจะขยายโตขึ้น และอาจจะคิดอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนได้ดีกว่านี้ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ